んでいました。強豪同士のぶ頭だて
お、いい形ですよ。
さあフラッグは上がっていません。来たぞ、シュート
きたしまうので、危ないスペースはすぐに埋められるよう。
シュート、決まった、追いついたブライトン。見事に観客の期待に応えます、待望の。
いやー。
สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับแพ็ค Show Time The All Rounders ครับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาโนจัดรีวิวไปแล้วนะครับ คลิปนี้ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะคาดไม่ถึงที่ผมจะรีวิวเขาครับ Ferdi Kadioglu ครับผมมิดฟิลด์สารพัดประโยชน์จากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับผมเปิดฟรีได้มาก็เลยแหมถือโอกาสขอลองหน่อยนะครับ คือถ้าเกิดไม่ได้เปิดได้เนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าเพชรในตมในโลกนี้มันมีอยู่จริง <laughs> เอาพูดเวอร์เกินไปหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีสกิลพิเศษนะครับผมแต่ว่าค่าพลังสเกลไปก็ร้อยสามเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสเกลค่าพลังที่น่าสนใจสำหรับการ์ดปัจจุบันที่ไม่ใช่ epic กันนะครับผมเนาะใครเปิดฟรีได้ตัวนี้หรือตัวไหนหรืออาโนหรือลาฟินยานะครับคอมเมนต์คุยกันได้นะครับลาฟินยาเดี๋ยวดูก่อนว่ามีคนอยากจะให้รีวิวเยอะหรือเปล่านะครับคอมเมนต์พูดกันไว้ได้เลยนะครับวันนี้มาดู Kadioglu ก่อนแล้วกันนะครับผมเนี่ยฮะผมชอบตรงนี้เลยครับสไตล์นี่เป็น box to box นะครับผมแต่ว่าสามารถยืนได้คุณดูดิปีกซ้ายปีกขวาครับผมไม่ว่าจะเป็นปีกสูงปีกต่ำแม้กระทั่งแบ็คนะครับสามารถยืนได้หมดเลยนะครับผมเนาะนึกถึงปักจิตซองเลยนะผมนะ <laughs> สไตล์ box to box เนี่ยมันจะแสดงผลที่ปีกต่ำนะครับปีกต่ำก็แสดงนะ แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ ดี เอ็ม เอฟ แสดงผลหมดเลยนะครับและก็สามารถเพิ่มตำแหน่งได้ด้วยนะ ดี เอ็ม เอฟ เอ เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ เพิ่มได้ booster เม็ดแรกเป็น booster เทคนิคนะครับผมถึงแม้จะไม่มีสกิลพิเศษเหมือนกับอาโนหรือลาฟินยานะครับแต่สกิลที่ติดตัวมาสกิลพื้นฐานก็น่าสนใจนะครับผมและก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าสิ่งที่น่าสนใจของ Kadioglu คือเขาสามารถที่จะเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับตัวริมเส้นเนี่ยฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับสูงต่ำดำขาวได้หมดเลยนะครับผมแต่เพื่อให้รองรับแผนมาตรฐานทั่วๆไป หรืออาจจะเป็นตัวที่สามารถจะไป rotation กับ ซี เอ็ม เอฟ ดี เอ็ม เอฟ เอ เอ็ม เอฟ ได้นะครับผมตำแหน่งที่สามารถเพิ่มได้คุณดูดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่งใน เก้า นะ ถ้าเกิดจะเพิ่ม เอ เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ หรือ ดี เอ็ม เอฟ นะครับโอกาสออกหนึ่งใน เก้า นะครับผมเริ่มต้นตัวไอเทมเพิ่มตำแหน่งเนี่ยห้าสิบสองชิ้นนะครับหลักๆเนี่ยผมต้องการ ซี เอ็ม เอฟ นะครับเปิดไปเปิดมาเนี่ยไอ เอ เอ็ม เอฟ กับ ดี เอ็ม เอฟ เนี่ยเปิดได้แล้วนะครับแต่ใจอ่ะอยากได้ ซี เอ็ม เอฟ นะครับแล้วก็ออกยากเหลือเกินนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าโอกาสมันออกเนี่ยหนึ่งในเก้านะครับนักเตะบางคนโอกาสออกมันน้อยเพราะว่ามันสามารถเล่นได้ไม่กี่ตำแหน่งนะครับแต่นักเตะสารพัดประโยชน์วันนี้ข้อเสียก็คือว่าเวลาจะเพิ่มตำแหน่งนะครับผมโอกาสมันน้อยที่จะออกตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับเริ่มต้นเมื่อกี้จากกี่ชิ้นนะห้าสิบสองชิ้นป่ะนะตอนนี้เหลือยี่สิบเอ็ดชิ้นนะแล้วผมได้ ซี เอ็ม เอฟ นะครับหมายความว่าหมดไปร่วมสามสิบชิ้นนะครับโอ้ไอเทมนี้ อู้หวงแหนมาตั้งนานครับผม แต่ไม่เป็นไรครับก็ได้ ซี เอ็ม เอฟ มานานๆได้ใช้นักเตะแบบนี้สักทีนึงนะครับผมก็ขอลงทุนในการเพิ่มตำแหน่งหน่อยนะครับผมอ่าขอใส่ ซี เอ็ม เอฟ ไว้นะครับ เพราะบางแมตช์เราอาจจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแท็กติกอะไรขยับเข้ามาข้างในหน่อยนะครับ หรือว่าเรามีตัวปีกอยู่แล้ว จะเอาเขามายืนเป็น ซี เอ็ม เอฟ ดี เอ็ม เอฟ เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเพื่อชดเชยตัวอื่น ทดแทนตัวอื่นเป็นตัว rotation กันเนี่ยผมว่าอันนั้นน่ะน่าสนใจนะครับผมอาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักของคุณก็ได้นะครับใช่ปะกด auto ให้ดูถ้า auto โดยโค้ชมาตรฐานทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง นะครับ ข้างนอกสามารถทำตันได้สูงสุด ร้อยสาม นะครับ แต่ auto จะ ร้อยสอง ก่อน ค่าพลังไส้ในก็น่าสนใจนะครับ เด่นที่เรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับสีฟ้านะ เก้าสิบ เก้าสิบสอง เก้าสิบสี่ นะครับ passing ตอนนี้ low pass เนี่ย แปดสิบเก้า นะครับผม lofted pass แปดสิบเอ็ด low pass น่าสนใจที่จะใส่เพิ่มขยับขึ้นเป็นสีฟ้า จบสกอร์ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับผมก็พอที่จะเติมเกมรุกเข้าไปปั่นป่วน หรือว่าเข้าไปเชื่อมเกมในกรอบเขตโทษหรือหน้ากรอบเขตโทษได้เหมือนกันนะครับผมจบสกอร์ลูกโค้งก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้ ส่วนเกมรับนะครับสีส้มๆแป๊ดๆนะครับใครจะอัพเป็นสายเกมรับเพิ่มให้เป็นสีเขียวก็น่าก็น่าจะได้เหมือนกันแต่ค่าพลังอาจจะไม่ถึง ร้อยสาม นะครับ speed เก้าสิบสอง ไม่ได้ช้าเลยนะ speed ต้น เก้าสิบสามเตะแรง แปดสิบแปด แต่อาจจะมีจุดอ่อนที่ความบางนิดนึงนะฮะค่อนข้างบางนะครับผมมี balance ทรงตัวที่ดีแล้วก็ stamina ถึง เก้าสิบห้า นะครับนักเตะที่เล่นได้หลายตำแหน่งแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะพื้นเพมาจากพวกแบ็กนะวิงแบ็กอะไรพวกนี้นะครับจะมีความอึดค่อนข้างสูงนะครับถ้า auto ถามว่าโอเคไหมแต่ว่ามันก็สามารถที่จะไปเพิ่มได้บางอย่างนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่ผมอยากจะเพิ่มนะครับก็คือ balance ครับผมเราจะเพิ่มให้เป็นสีฟ้านะครับแล้วก็ passing ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องไปลด lower resistance หน่อยนะครับลดความอึดลด speed หน่อยนะครับผมสามารถลดลงได้เหลือ สิบ เลยนะครับแล้วก็ไปใส่ passing เป็น เก้า นะครับแล้วก็ไปใส่ dexterity นะครับผมเป็น เก้า นะครับก็จะเป็น สี่ เก้า สิบ เก้า สิบ จริงๆ auto ก็ไป ร้อยสาม ได้และสามารถอัพได้หลายแบบนะครับแต่ดูจากทรงแล้วนะครับผมชอบแบบนี้นะฮะเราจะไปเพิ่มสเกลค่าพลังให้ขึ้นสีฟ้าได้ สอง อย่างเพิ่มเติมนะครับผมนี่ฮะไอ้ passing นะครับเราได้ low pass เนี่ยจริงๆจะเป็น เก้าสิบ ก่อนอ่าเพราะว่าผมใส่ booster เมตรที่ สอง ไปแล้วเป็น passing นะครับนะแล้วก็ที่ได้เพิ่มมานะครับก็คือ speed ต้นนะครับ speed ต้นเราเพิ่มมาเป็น เก้าสิบสี่ แล้วก็ไอตัว balance ด้วยไอ้ balance ตัวนี้เป็น แปดสิบเก้า อยู่ก็จริงนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยน booster เนี่ยเป็น booster สายสายปีกนะสายครองบอลสายปีกนะครับผมก็จะเพิ่มไอตัว balance ให้เป็น เก้าสิบ สีฟ้าได้เหมือนกันนะครับอย่างที่บอกไปว่าเมื่อกี้ผมใส่ booster ก่อนหน้านี้นะใส่ booster เมตรที่ สอง ไปแล้วได้ passing นะครับแต่ว่าถ้าเราจะเอา หนึ่งร้อยสามนะครับ booster ที่จะทำให้เขาไป หนึ่งร้อยสาม ได้เนี่ยมีประมาณ สี่ห้า booster นะครับใช้ booster แบบสุ่มก็ได้นะครับอันแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นการไปกับบอลนะครับผมความคล่องตัวนะครับ agility นะครับอ่า agility นี้ถ้าสุ่มได้ก็ไป ร้อยสาม เหมือนกันนะครับหรือจะเป็น ball carrying นะครับการไปกับบอลอันนี้สุ่มได้ก็จะไป หนึ่งร้อยสาม ได้เหมือนกันนะครับผมหรือว่าจะเป็น Crossing นะครับสายเปิดบอลนะครับอ่าถ้าสุ่มได้ก็ไป ร้อยสาม ได้เหมือนกัน หรือ Striker Instinct นะครับสัญชาตญาณกองหน้านะครับอันนี้ก็ไป หนึ่งร้อยสาม ได้เหมือนกันนะครับมีประมาณนี้นะครับที่สามารถไป ร้อยสาม ได้เออเทคนิคด้วยนะครับ booster เม็ดแรกเป็นเทคนิคถ้าได้เม็ดสองเป็นเทคนิคอีกก็จะไป ร้อยสาม ได้เหมือนกันนะผมมี booster แบบสุ่มอยู่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ชิ้นนะครับผมก็คิดว่าดวงคงไม่โชคร้ายจนเกินไปนะครับอ่ะได้ ball carrying นะครับพอได้ ball carrying ปุ๊บเนี่ยไอตัว balance นะครับก็จะกลายเป็น เก้าสิบ สีฟ้าขึ้นอยู่กับว่าใครสุ่มได้ booster อะไรนะครับมันได้ร้อยร้อยสามได้หลายอัน แต่ถ้าจะให้เหมาะจริงๆ ผมว่าไม่ ball carrying กับ Agility สองอันนี้ที่เป็นตัวที่น่าจะเหมาะกับเขานะครับผมอ่าให้ดูอีกทีนึงนะครับ balance นะครับเราได้ไปเป็น เก้าสิบ สีฟ้าด้วยนะครับในกรณีที่เราได้ booster เป็น ball carrying นะครับหรือ Agility นะครับโอเคปะละนะฮะค่าพลังไม่ขี้เหร่นะสีฟ้าสวยๆหลายอย่างเลยนะครับสเกลพลังสวยนะฮะค่าพลังไส้ในสวยผมก็เลยอยากจะลองหน่อยนะครับ skill ก็เช่นกันนะ skill ก็สวยนะครับมีครบเครื่องเลยนะมี double touch cut มี high turn sole control ก็มี skill ยิงก็มี long range shooting มีอยู่แล้ว skill pass นะครับ one touch pass through passing นะครับ pinpoint crossing ครบเลยนะครับเอาไปเล่นริมเส้นเอาไว้เปิดฝั่งขวาก็ได้นะเท้าหลักของเขาคือเท้าขวานะครับหรือจะตัดเข้ามายิงด้วย outside curler ก็ได้ skill เกมรับก็มี interception ด้วยในกรณีที่เอาไปเล่นเป็นแบ็กนะครับแล้วก็ skill blocker นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เราอาจจะไม่ต้องลงทุนไอเทม skill เยอะนะครับไม่เหมือนกับไอเทมตำแหน่ง <laughs> อาจจะใส่ man marking เพิ่มกันแล้วนะถ้ากรณีเล่นเป็นแบ็กนะครับผมแล้วก็ fighting spirit นะครับอย่าลืมนะฮะหรือถ้าเกิดใครจะใส่ skill ยิงเพิ่มเติมพวก dipping shot rising shot ถ้าเกิดยืนสูงเป็นปีกก็สามารถใส่เพิ่มได้นะครับต้องยอมรับว่า Ferdi Kadioglu นะครับมิดฟิลด์หรือปีกนะครับผมทีมชาติตุรกีของไบรตันคนนี้ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้เปิดฟรีได้นะครับก็อาจจะไม่ได้รีวิวให้รับชมกันด้วยนะครับเพราะว่า หนึ่ง คนขอเยอะนะครับมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวที่อยู่ในสายตาของของหลายๆคนนะครับผมในแพ็คนี้นะครับผมอาจจะเป็นอาโนหรือลาฟินยาที่จับจ้องกันนะฮะที่อยากได้กันในกรณีที่เปิดฟรีแต่ผมเชื่อว่าบางคนก็เปิดฟรีได้หรือบางคนอาจจะไม่ได้เปิดฟรีนะครับเปิดตามล่าอยากได้อาโนแต่ได้ตัวนี้มาด้วยเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกันใช่ป่ะนะครับแต่ข้อดีของนักเตะที่เราอาจจะไม่ได้ค่อยได้สนใจแต่ผมได้มีโอกาสได้รีวิวแบบนี้เนี่ยทำให้เรารู้นะเว้ยบางทีเนี่ยตัวที่นอกสายตาถ้าเกิดในแง่ของการใช้งานนะครับมันก็เป็นตัวที่น่าสนใจแล้วก็ใช้ประโยชน์กับทีมเราได้เช่นกันนะครับโดยเฉพาะตัวที่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งแบบนี้นะครับโอเคถ้าได้ไปอาจจะไม่ใช่ตัวจริงของคุณก็ได้ถ้าเกิดว่าในทีมของคุณเนี่ยมีซูเปอร์สตาร์ล้นหลามมี epic big time show time กันเยอะแยะมากมายแต่ผมเชื่อนะถ้าเกิดคุณใส่ตัวนี้ไว้ในช่องตัวสำรองนะครับผมสามารถที่จะเอาไปทดแทนตัวอื่น rotation ตัวอื่นได้หลายตำแหน่งเลยโดยเฉพาะถ้าเกิดเราไปใส่ตำแหน่งเพิ่มอย่างผมเออใส่ ซี เอ็ม เอฟ ดี เอ็ม เอฟ ไปด้วยนะครับผมหรืออาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะจริงๆเล่น ซี เอ็ม เอฟ แล้วขยับเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ แอล เอ็ม เอฟ เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับผมจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของความสมดุลด้วยมันอาจจะไม่ได้คล่องพลิ้วไหวดังสายน้ำนะครับแต่การไปกับบอลเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเด่นเล็กๆของเขานะครับเนี่ยจังหวะพลิกหมุนแล้วไปนะครับผมการไปกับบอลติดเท้าในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้พลิ้วไหวดังสายน้ำเหมือนกับ ตัว top ๆของเกมนะครับผมแต่มันก็ถือว่าพอใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับเนี่ยจังหวะการเติมเกมรุกหรือ
前半終わり、さあ同点で後半へと引き返します。
box to box นะครับแล้วก็ปั่นด้วยขวาลูกนี้นะฮะเติมขึ้นไปแล้วก็สามารถลุ้นทำประตูได้ด้วยนะครับผมผมจับลองทั้งปีกสูงปีกต่ำสลับไปมาในระหว่างแข่งด้วยนะครับเวลาเราเปลี่ยนแท็กติกเนี่ยปรับเป็นปีกสูงก็จะเป็น
ここは奪います。さあよ、
off style นะแต่ยืนได้ค่าพลังไม่ตกนะครับปรับเป็น
さあ左へ預けて、
แอล เอ็ม เอฟ นะครับถ้ายืนฝั่งซ้ายนะครับดู
ですよ。さあ二人は当たっていません。
turn กลับมาดิ turn กลับมาแล้วก็ยิงขวาลูกนี้
来たぞ、シュート。
เฮ้ย เอาเรื่องเหมือนกันนะเฟ้ยเฮ้ยนะครับ
さあよ、アドオー
double touch แล้วก็ยิงก็ได้
シュート
ชนคนเสาเป็นไงล่ะนี่ไม่ต้องใส่ skill อะไรเพิ่มเลยนะครับผมเนาะเป็นตัวที่เราอาจจะไม่ต้องลงทุนอะไรมากถ้าเกิดคุณเปิดได้มาหรือโดยเฉพาะใครเปิดได้ฟรีมานะครับผม
ここはクロス、ボールはクリア。
จับใส่ช่องตัวสำรองไว้นะครับอาจจะเป็นทีเด็ดของคุณก็ได้ในช่วงท้ายเกมตัวหลักของเราเนี่ยอาจจะทำประตูไม่ได้นะครับส่งตัวอึดๆลงมานะครับมีความสดลงมาแบบนี้นะครับจังหวะพลิกๆหมุนๆแล้วกดด้วยขวาลูกนี้และนั่นไม่ใช่แค่เรื่องของเกมรุกอย่างเดียวนะครับที่ช่วยขึ้นไปปั่นป่วนนะครับแต่เขายังสามารถลงมาช่วยเกมรับได้ด้วยนะครับนะตัว box to box เนี่ยก็ข้อดีคือสามารถลงต่ำมาช่วยเกมรับได้ด้วยนะครับวิ่งตามกองหลังเอ้ยวิ่งตามกองหน้าวิ่งตามปีกของฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับผม
右側がブライトニー・アダムス、
เนาะมันมันเป็นตัวที่
このボールをカットします。
โค้ชส่วนใหญ่ในชีวิตจริงอะโคตรชอบอะถ้าเกิดเล่นได้แต่ตำแหน่งแล้วก็ทุกๆตำแหน่งที่เล่นเนี่ยสามารถทำได้ดีเหมือนกันนะครับผมจะ
来た、これはどうだ、これはチャンス、振り抜いた。
どこまで入れた
เอาไว้เป็นตัวบุกก็ได้จะเอาไว้เป็นตัวรับก็ได้นะครับถ้ายืนฝั่งซ้าย
ね。
ベッケンバウアー、
นะครับมันก็จะเป็นตัวที่ตัดเข้ามาแล้วยิงด้วยขวานะครับเป็นเหมือน
スペースへ、これはどうだ、
もういいですね。
ปีกตัวสูงเลยนะฮะเนี่ยหักย้อนเข้ามาได้มีความคล่องในระดับหนึ่งนะครับแต่เสียอย่างเดียวนั่นแหละก็คือความบางนะครับแต่เป็นปกติของปีกนะฮะที่มีความพลิ้วแล้วก็จะมีความบางไปในตัวนะแต่ว่าค่อนข้างบางเยอะหน่อยนะ
シュートだ。もう一回。ベッケンバウアー、ここはカットします。シュートもあります。
<laughs> เยอะหน่อยนะครับบางทีเหลี่ยมบังเหลี่ยมชนเหลี่ยมอะไรพวกนี้นะครับก็จะเสียบอลง่ายหน่อย
選手の交代を考える時間帯になってきましたが、ここまでまだ動きはありません。
ถ้าถ้าโดนเข้าปะทะนะครับผมแต่ถ้าเราหมุนดีๆนะครับหรือก็เราไม่ได้
そうですね。全体的に展開そうしてますからね。
と読んでいた。
ครองบอลไว้กับตัวนานๆเนี่ยใช้ความสามารถเฉพาะตัวและทีมเวิร์กนะครับช่วยก็สามารถเล่นให้มีความคล่องแคล่วได้แล้วก็เสียบอลยากได้เหมือนกันนะครับผม
ここはクリア、落ち着いて対応。アドオ
เออไปใส่ gamesmanship ด้วยก็ได้นะเนี่ยเออจังหวะเรียกกินฟาวนะครับไอ้ประเด็นที่ว่าตัวนี้ไม่มี skill พิเศษเนี่ยในแพ็คนี้นะครับผมก็เลยไม่น่าสนใจผมขอแย้งหน่อยนะครับคุณลองนึกดูนะครับ
直接どうだフリーキック止めます。
สไตล์ box to box สายมดงานแบบ
ナイスセ ーブ。
いい反応を見せましたよね、キーパー。
นี้นะครับผมถ้าเกิดมี skill พิเศษ คุณคิดว่าพี่โคจะใส่ skill อะไรให้ครับ
も悪くなかったと思います。
になるのか長崎
ถ้าผมเดาผมเดาว่า Visionary Pass นะครับจะเป็น Phenomenal Pass เลยก็อาจจะไม่ถึงอาจจะเป็น Visionary Pass หรือไม่ก็เป็น skill for test ไปถ้าเกิดว่าเออแบบเอาไว้เล่นเกมรับนะครับเนาะซึ่งถามว่าไอ้
なるのかません。開始となりましょう。さあもう プレーは始まっています。
skill ที่ว่าไปเนี่ยไม่มีได้ไหมผมว่าได้นะเออนักเตะบางคนนะครับที่มี stat ที่อาจจะน้อยไปแต่มี
ミリ
skill พิเศษมาเนี่ยถ้าแลกได้นะครับเอา
さあピサーロ、
skill พิเศษกลับมาเป็น stat ที่ดีเนี่ยน่าจะน่าสนใจใจกว่านะครับผมตัวเนี้ย stat โอเคนะครับผมความสมดุลมีนะครับผมความหลากหลายในการเล่นได้แต่ตำแหน่งมีนะครับไม่มี
短いタックル打ち抜きました。
skill พิเศษเนี่ยผมไม่ติดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะจับเล่นแบ็คขวาด้วยนะครับแต่จริงๆในระหว่างการเล่นเนี่ยผมลองสลับไปมาด้วยนะทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็สูงต่ำเนี่ยลองหมดเลย ซี เอ็ม เอฟ ด้วยนะครับผมเนาะเดี๋ยวจะ ตั้งให้เขาแบบเติมเกมรุกด้วยนะครับ จะตั้ง individual instruction นะครับผมให้ attack นะครับก็คือบุกไปเลย ไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็น off style มันอาจจะบุกน้อยนะครับถ้าอยากจะให้เติมเกมรุกก็ต้องตั้ง attacking ให้เขาเติมเกมรุกหน่อยนะครับไอ้ pinpoint ก็มีอยู่แล้วนะ pinpoint เนี่ยมีติดตัวอยู่แล้วไม่ต้องใส่ skill เพิ่มด้วยนะครับ interception ก็มีอยู่แล้วนะครับกลายเป็นว่าเล่นแบ็กก็ได้อะคิดดูดินะถ้าแบ็กในช่วงท้ายเนี่ยโอ้วิ่งแล้ว stamina หมดหรือว่าอาจจะไม่ฟิตอะไรเงี้ยนะถ้าไม่ใช่ตัว epic นะครับผมเอามาเล่นแบ็กได้เลยนะครับลองดูฮะลองดูการเปิดดีครับ เพราะว่า passing เขาดีอยู่แล้วด้วยนะ เออ ไอตัว weighted pass หรือโดยเฉพาะ low pass เนี่ยก็สีฟ้านะ low pass lofted เอ่อ low pass สีฟ้าเนี่ย lofted pass นี่อาจจะไปปลายอ่ะสีเขียวไว้ปลาย เพราะฉะนั้นเอาไว้เปิดได้นะครับ เป็นตัวที่เล่นแบ็กได้ ถ้ายืนฝั่งขวาแบ็กขวาแบบนี้เวลาเปิดก็เท่าเข้าเท้าขวานะครับ แต่ถ้าไปยืนแบ็กซ้ายหรือเป็นตัวเปิดนะถ้าถ้ายืนสูงเนี่ยก็เน้นตัดเข้ามายิงใช่ปะแต่ถ้ายืนแบ็กซ้ายเนี่ยอาจจะเปิดไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ก็จะฝืนๆเปิดหน่อยนะครับผมเนาะมันแค่เสียได้อย่างเสียอย่างไปนะครับผมเล่นเกมรับถือว่า ผมว่ามันขึ้นอยู่กับการตั้งว่าจะเป็น attacking defending นะครับผมแล้วก็จังหวะนะครับแล้วก็เรื่องของ speed เขาวิ่งตามดีอยู่แล้วนะครับ speed ไม่ได้ช้านะฮะวิ่งอ้อมด้วยเติมเกมรุกมาแล้วครับผมรอประคองนิดนึงแต่เขาก็เติมครับอลองดูอีกทีนึงเด้เปิดระยะไกลเอลิคอสก็เป็นยังไง ถ้าไม่ติด stunning นะครับบอลก็จะลอยๆหน่อยนะครับแบ็คขวาก็เข้าท่าเหมือนกันนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ตัวหลักก็อย่างที่บอกไป อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งหลัก ซึ่งบางคนโดยเฉพาะสายสุลต่านอาจจะมีแต่ละตำแหน่งเนี่ยเป็นตัวจริงเป็นลูกรักที่ปักธงรออยู่แล้วไม่ไปไหนอยู่แล้วเนี่ยนะครับและอาจจะเป็น Epic ด้วยนะครับ เป็น Epic ก็มีน้อยครั้งที่จะไม่ฟิตนะครับ เพราะฉะนั้นตัว backup ตัว spare rotation อะไรแบบนี้บางคนอาจจะมองข้ามกันไปนะครับ แต่ผมมองว่าถ้าใครเป็นมี ไอ ดี ระดับกลางๆนะครับ หรือระดับล่างนะฮะ แล้วเปิดฟรีได้หรืออาจจะเปิดพร้อมมาได้กับลาฟินยาหรืออาโนนะครับผมลองไปอัพดูแล้วลองเปิดใจลองเอาไปเล่นดูครับ แล้วลองสลับไปมาดูฮะหรืออย่างน้อยๆจับยัดใส่ช่องตัวสำรองไว้นะครับ ผมว่า จะขอขอใช้คำว่าเป็นอีกหนึ่งเพชรในตมที่ผมไม่ได้พูดถึงคำนี้มานานมากแล้วนะครับผมเนาะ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 ต้องใช้คำนี้นะครับเนาะเนาะเนาะและก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่าถ้าเกิดไม่ได้เปิดฟรีได้ก็คงไม่มีโอกาสได้ลองเล่นนะครับและเชื่อว่าในเกมนี้ยังมีนักเตะอีกหลายคนนะครับผมที่น่าสนใจที่ผมพลาดการรีวิวไปเพราะว่าทำไม่ทันจริงๆนะครับผมแต่ละตัวเนี่ยก็จะใช้เวลาในการรีวิวหลายชั่วโมงนะครับผมและผมต้องทำหลายอย่างนะฮะและคนเดียวด้วยถ้าเกิดว่าจะรีวิวทุกตัวพิเศษทุกตัวในแพ็คเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับผมชีวิตขนาดทุกวันนี้อาจจะไม่มีเวลาส่วนตัวแล้วนะเนี่ย <laughs> ไม่งั้นก็ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันแล้วครับถ้าทำทุกตัวแพ็คทุกพิเศษ ทุกแพ็คพิเศษที่มานะฮะบางตัวบางแพ็คอาจจะขอข้ามๆไปนะครับผมก็ต้องขอไปด้วยต้องขอเข้าใจด้วยนะครับโดยเฉพาะช่วงสิ้นปีนี้นะครับอาจจะมีวันที่ต้องขอพักด้วยอะไรด้วยนะครับเดินทางไปนู่นไปนี่ด้วยนะครับผมเนาะก็ขอให้คิดถึงกันแล้วกันถ้าเกิดว่าลงคลิปน้อยนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
かす時間帯でもないですからね。
I thought I would never be
いい ですよ、攻守の切り替え。
コスタクルタ、ここは読んでいました。
fine. I strive just to say I'm alright. And for the first
ここでマッチアップ。
ボールなん だこのパス。
time in a long time, I'm alright.
インターセプト。
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same
これは合いません。
as they were a year ago. But all will be okay.